สวัสดีครับ ผมฟิล์ม สำหรับใครที่แบบ ต่อ OTG ไม่สามารถหันเมาส์ได้นะครับ ผมก็คือหนึ่งในนั้น คือมันไม่ได้เกี่ยวว่าแบบ คีย์บอร์ดของคุณมันจะแบบ แพงจนแค่ไหนมันคลิกขวาไม่ได้หรอกครับ วิธีหันอย่างเดียวก็คือ ซูมให้เป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่ง แต่ต้องรีเมาส์บ่อยๆนะ ถ้าหันไป เนี่ยมันจะติดขอบ ซึ่งเนี่ยมันจะอยู่ข้างขวา ต้องรีบ่อยๆ ที่ผมรู้ได้ไง เพราะว่าผม ซื้อมาทั้งแบบ OTG แล้วก็บลูทูธ ผมลองหมดแล้ว แล้วผมลองไปหาข้อมูลมา คือมันอยู่ที่รุ่นโทรศัพท์แบบ รุ่นที่รองรับก็คือ Samsung Android 11 มั้ง รุ่นอื่นผมก็ไม่แน่ใจ แต่ว่ารุ่นที่รองรับคือ Samsung Android 11 คือมันไม่สามารถหันได้เลยนะ แบบคลิกขวาเนี่ยมันก็จะไปติด คลิกซ้ายคลิกขวามันก็ไม่ได้ ผมหาวิธีแล้ว แต่ว่ามันก็ไม่สามารถหันได้อยู่ดีอะ นอกจากแบบ แป้นพิมพ์กับมุมมองบุคคลที่หนึ่ง ซึ่งเล่นลำบากมาก แต่ว่า skill มันก็สามารถใช้ได้ปกตินะ ปกติเลย มองบุคคลที่หนึ่งก็ใช้ได้ โซก็ใช้ได้ แนะนำนะครับให้เล่นเป็นผลพระ เล่นผลพระแล้วก็แบบ ต่อยเอา ใครมีข้อมูลอะไรก็แบบบอกผมได้นะ คือผมหาวิธีแล้วไม่ได้จริงๆ นอกจากไอ้เนี่ยแหละ ไอ้ตรงคีย์บอร์ดกับ ทั้ง OTG ทั้งบลูทูธไม่สามารถหันได้ นอกจากจะเป็นรุ่นซัมซุงมั้ง นะ โอเค แค่นี้แหละครับ บ๊ายบาย